นี่
ค่ะแต่ว่า
อันนี้ไม่ใช่พศนะ
อยากจะบอกว่าเมื่อก่อนแม่แม่บอกว่าแม่
ไม่ใช่แต่แต่งกายนี่สีเดียวกันเลย
แต่เขาเป็นพระมหาเทวีเจ้าหรือว่าแม่หญิงลี
ชอบมาทำผมกับหนูใช่ไหมคะ แต่ว่ากลับบ้านไปแม่ก็จะโพสต์โพสต์เฟซบุ๊กบอกว่าอย่ามาทำผม
เน็ตไอดอลขวัญใจชาวเน็ตนะครับวันนี้ไป นมัสการพระมหาไพรวันที่วัดสร้อยทองนะครับ
นะเพราะว่าทำผมแพง
ไปถวายเพลพระนะนำอาหารไปถวายนะครับ แล้วก็ไลฟ์เฟซบุ๊กไปด้วยนี่นะฮะ มีอาหารนำไปถวายอยู่สามอย่างนะครับ มีต้มกะทิไก่ใส่คานะครับ พวกต้มข่าไก่ผัดสตอกุ้งสดไข่เจียวนี่ครับไลฟ์ผ่าน เฟซบุ๊ก เพจวีนด้วย ในไลฟ์เนี่ยพระมหาเทวีเจ้าได้อวยยศให้กับพระมหาไพรวันและพระมหาสมปองด้วยนะครับบอกว่าเป็นตนบุญของเมืองทิพย์ นี่ฮะขณะที่พระมหาไพรวันท่านก็ชื่นชมพระมหาเทวีเจ้า บอกว่าเป็นเน็ตไอดอลคนหนึ่งที่ได้สร้างความสุขสร้างเสียงหัวเราะให้กับประชาชนให้กับคนไทย ยอมให้คนอื่นได้แซวโดยไม่ถือโทษ
ค่ะแต่ว่าคืออยากจะบอกว่าเมื่อก่อนแม่แม่บอกว่าแม่
มีคนบอกว่าเป็นพระห่มเหลืองใครเขาให้ใส่วิกแต่งหน้า
ว้ายแรงมากนะคะชั้นสามัญชนค่ะนะคะเป็นถึงเจ้านางค่ะเอออย่าไปเที่ยวอย่าไปเที่ยวชั้นพยศกับตนบุญไม่ได้นะน้องนะวันนี้ให้ตำแหน่งกับตนบุญองค์นี้ไว้เรียบร้อยแล้วก็คือเป็นตนบุญของเมืองทิพย์นัมเบอร์วันที่สุด
เออ number one
ค่ะ
องค์เดียวด้วย
องค์เดียว
มีให้ตนตนบุญสมปองด้วยได้ไหม
โอ้ยต้องถ้าว่าตนบุญมหาไพวันแล้วก็ต้อง
เออ
มหาสมปองขึ้นเป็นตนบุญอีกคนหนึ่งค่ะเอ่
อาคือ
อ ต้องนัมเบอร์วันคู่กันนะ
ชื่นชมทั้งโยมพี่หญิงลีทั้งโยมพี่ทิพย์ที่ได้สร้างความเป็น character อัตลักษณ์ของตัวเอง
ค่ะ
ให้มันคือมันไม่ได้มันไม่ได้เป็นเรื่องของความสุขแค่แค่ระหว่างโยมพี่ทิพย์กับโยมพี่หญิงลีเองสองคนใครจะรู้ว่าคือถ้าโยมพี่ทิพย์กับโยมพี่หญิงลีหนีบผมกันเองอะไรกันเองอยู่ก็สุขกันสองคนแซวกันสองค่นแต่พอมันได้ไลฟ์สดได้อะไรมีเพจมีอะไรกลายเป็นว่าสิ่งที่โยมพี่หญิงลีโยมพี่ทิพย์ทำมันสร้างความสุขสร้างเสียงหัวเราะให้คน
ค่ะ อ่า ใช ค่ะ
ก็เรียกว่าเป็น Talk of the Town ในช่วงเวลานี้นะครับ
ค่ะ
ห่มเหลือง
การไลฟ์เฟซบุ๊ก ของพศทั้งสองรูปนะฮะ
ว้าย
คือวันนี้เราก็พยายามติดต่อพระมหาไพรวันอยากจะสนทนากับท่านเพิ่มเติม
ค่ะ
เพราะว่ามีคนออกมาพูดถึงประเด็นของทั้งสองรูปเนี่ยอีกหลายแง่มุมอยู่เหมือนกัน โอ้ท่านผู้ชมฮะไม่น่าเชื่อวันนี้กิจนิมนต์ของพระมหาไพรวันท่านยาวเหยียด
คิวนั่นเอียดเลยอะค่ะ
บอกโยมภาคภูมิ อาตมาว่างประมาณสี่ทุ่ม
โอ้โห
ซึ่งคุณรสลินบอกว่าน่าจะหลับแล้ว ยังไม่หลับสิวันนี้เราอยู่ถึงสี่ทุ่มสี่สิบนะฮะ อ้าวทีเนี้ยวันนี้มีนายสุวิทย์ทองประเสริฐนะครับหรือว่าอดีตพระพุทธอิสระนะครับ บอกว่าการออกมาไลฟ์เฟซบุ๊ก ของพระมหาไพรวันและพระมหาสมปองเนี่ยเป็นการกระทำที่ทิ้งพระธรรมวินัยไว้ด้านหลัง แล้วเอาความนิยมของประชาชนมาเป็นที่ตั้ง อดีตพระพุทธอิสระ บอกว่าพระทั้งสองรูปสิ่งที่แสดงออกมาคล้ายกับเล่นตลกมากกว่า ทำให้พระธรรมคำสอนความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาเนี่ยลดลง แล้วยังฝากไปถึงพระทั้งสองรูปว่าการกระทำแบบนี้จะทำให้หลักคำสอนบิดเบี้ยวซึ่งเคยเกิดขึ้นมาแล้วในสมัยพุทธกาล ที่สุดท้ายแล้วจะลืมหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าไปอย่างสิ้นเชิง
คือกลุ่มนี้เขาพยายามจะแข่งกับอาชีพตลกอาชีพปาฐกเพื่อจะเรียกศรัทธาเรียกคนเรียกมวลชน แต่ทิ้งพระธรรมวินัยไว้ข้างหลัง คือปฏิเสธจะว่าปฏิเสธก็ไม่ไม่ปฏิเสธแต่ว่า เหมือนกับว่าพระธรรมวินัยเป็นเรื่องรองมวลชนเป็นเรื่องหลักเราจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรก็ปรับไปเถอะ แต่อย่าทิ้งหลัก ถ้าคุณบอกว่าคุณจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงปฏิรูปเพื่อให้มันเข้ากับกาลสมัยแต่คุณละเลยหลักการ แล้วมันจะเหลืออะไรอ่ะ
ขณะเดียวกันนะครับที่ Facebook ของหม่อมเจ้าจุลเจิมยุคนนะครับได้โพสต์ Facebook ด้วยข้อความระบุว่าสองมหาก็เปรียบเสมือน นี่นะฮะ บอกว่าเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นอย่างหนึ่ง นะเรื่องของถาดทองคำอะไรประมาณอย่างเงี้ย พระพุทธองค์ทรงทำนายเอาไว้ในภายภาคหน้าเนี่ยฮะก็โพสต์ไว้ยาวพอสมควรนะครับ
ค่ะ
ท่านก็ลองไปหาอ่านดูได้คือความจริงเราก็อยากจะให้ทางพระมหาไพรวัลย์ท่านได้พูดหรืออธิบายหรือชี้แจงเพิ่มเติมบังเอิญวันนี้ท่านติดกิจนิมนต์จริงๆนะครับมีอยู่หลายงานหลายที่ที่จะต้องสนทนาด้วย นายสุชาติอุตสาหะสสเพชรบุรีพรรคพลังประชารัฐซึ่งเป็นประธานคณะกรรมาธิการการศาสนาศิลปะและวัฒนธรรม สภาผู้แทนราษฎร บอกว่าเตรียมจะนิมนต์พระมหาไพรวัลย์และพระมหาสมปอง มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเรื่องความเหมาะสมเรื่องการเผยแผ่ธรรมะผ่านการ เฟซบุ๊กไลฟ์ แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับความพอดีด้วยนะครับในวันที่เก้ากันยายนนี้เวลา เก้านาฬิกาที่รัฐสภานะครับ
ค่ะ